วันนี้เราทำข้าวผัดไข่ครับ ข้าวผัดไข่นุ่มๆ มี texture ไข่ปนอยู่กับข้าวนะ ข้าวผัดเป็นเม็ดเรียงมาเดี๋ยวเราจะมาจัดกันครับ วันนี้ข้าวผัดเราทานกับไส้กรอกนะ ไส้กรอกก็เป็นไส้กรอกทอดของ บี เค พี นี่แหละครับ ทอดแบบหนังกรอบ เดี๋ยวเรามาจัดลงกล่องกันนะครับเรียงกล่องกันนะ ผมทำไส้กรอกครับ แล้วก็ตักข้าวลงกล่อง ด้วยขนมตกแต่ง ตามด้วยน้ำปลาพริกของสูตรของทางร้านนะครับ ตักใส่ลงถ้วย จัดวางลงถ้วยครับกล่องนะ ตามด้วยไส้กรอกลงกล่องนะครับ จัดลงกล่องกล่องละสามชิ้นนะ จัดวางให้สวยนะครับ ทำขายง่ายครับ เด็กชอบทานด้วย ขายห้าสิบหกสิบก็ขายได้นะครับ เราไปทำกันดูนะครับ เราแต่งหน้าด้วยต้นหอมนะโรยไปเลยครับ ได้ครับก็จะได้ข้าวผัดไข่ไส้กรอกหนังกรอบครับแบบนี้เลยนะขอให้ลองไปทำขายดูนะครับจากพี่ปัตย์ร้านกะเพราไส้แตกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ